ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
มาครับวันนี้ผมจะมาโชว์ความเหนือกว่าของทีมผมต่อทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อันดับแรกนะครับผมจะต้องไปเวทป่าก่อน ตอนนี้ตอนท้ายอ่ะจะมีสิ่งที่เรียกว่าเซอร์ไพรส์อยู่นะครับ ก็ดูให้จบนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ตีแดงไปก่อนนะ ตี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 อันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับยูน่านะ ผมต้องตีสลับไปสลับมาก่อน ถ้าใครถ้าฝ่ายตรงข้ามมาเติมไม่ต้องกลัวนะ สู้เลย ถ้าเราตีครบ สิบหก stack ยังไงเราก็เก็บหมดได้ครับ แบบนี้ตายนะครับ รีแลก ไม่มีทางรอด flicker ไปแล้วด้วย damage เหลือเฟือ ตายไหมนะครับ จังหวะนี้มีหน้าไม่ต้องกลัวนะครับ ตีไปก่อนเลย อ๋อมีหน้าหนีไปอย่างนั้น อ่า <laughs> จังหวะนี้ผมหนีไปไม่รอดแล้วนะครับ ก็คือต้องตีส่วนไปก่อนนะ มันมีโอกาสสองโอกาสก็คือผมจะรอดหรือจะตาย แต่มีโอกาสตายสูงมาก แต่ก็ไม่เป็นไร ครับ นะครับ ผมก็เช็คก่อนว่าทีมผมอยู่ไหนกันหมดนะ แต่ทีมผมก็นั่นแหละ อ่าแบบนี้นะครับ เอ่อเทวนาถตายนะ ยังไงก็ตาย flicker ไปแล้วด้วย มีโอกาสตายประมาณ สามสิบแปดจุดแปดแปดเก้าศูนย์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 หนึ่งแปดแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ นั่นไงตายจริงด้วย อันนี้ก็ตีดักแด้ไปก่อนนะครับ แล้วก็เกิดมังกร เพราะว่าเขาอยู่เลนบนกัน ก็เอาเอาไปก่อนนะครับ เรื่องการเล่นของผมมันก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เรื่องการเข้าไฟนะ เพราะว่าการ save score มันทำให้เกมแพ้นะ ต่อไปนะครับผมจะมาเอามาเวทป่าต่อนะ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ เข้าเลยนะ เดี๋ยวค่อยกด ulti นะ ตีไปก่อน ulti ไม่ไม่จำเป็นต้องกดเปิดก่อน อ่าเซวิตตายไป
ไม่อยากจะเชื่อ
อันนี้ผมเก็บ ulti ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวรอจังหวะที่สอง นั่นไงรีแลกตายแล้ว ผมใช้ ulti เลย flicker แบบนี้ตายชัวร์อ่ามาแบบนี้ตายหมด อย่างนี้ตายหมดยีน่าตายอีก ตายไป เอ้ยเนมบักเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มีหน้านะครับ อันนี้มีโอกาสรอด มีหน้าแต่ผมตีตีเล่นๆมาก่อนนะ ถือว่าเป็นการเอ่อเก็บ stack ไว้ก่อนเผื่อฝ่ายตรงข้ามมาเติม แต่ก็ อืมกลับบ้านก่อนแล้วกัน ก็ warp กระบอกก่อนเลยนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ่าจังหวะนี้นะครับเทลนัสอยู่คนเดียวเลนล่างนะ อ่าผมว่าตายร้อยเปอร์เซ็นต์นะแบบนี้ ถ้าเทลนัสไม่ว้ากลับบ้านก่อนตายอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อ่าแบบนี้ตายชัวร์ ไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องการเข้าไฟนะ มันเข้าได้ตลอดอยู่ที่ว่าใจเราต้องการนะ จังหวะนี้นะครับผมพลาดนะครับผมบอกเพื่อนว่าผมแทงป้อมนะแต่ว่าเออออกออกมาก่อน ก็ตายไปนะครับเทน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
จังหวะนี้ก็ดูเชิงฝ่ายตรงข้ามไปก่อนนะครับว่าจะทำยังไงถ้ามันหนีผมก็ ก็ถอยกันนะครับ รอมีอันติก่อนนะ ตอนนี้เทวนัทเกิดแล้วนี่นะ ผม จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ผมพลาดมากที่สุดเลยนะครับ เออผมโดนมีหน้าเกี่ยวก็เลยไม่มีทางออกก็เลยต้องสวนอย่างเดียวนะครับ อ่า แต่ว่าเพื่อนก็ไม่น้อยหน้านะเพื่อนก็มาช่วยอยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่ว่าเหมือนจะเพื่อนจะมาเติมอีกสามคนนะ มีโอกาสที่จะได้เทวนาถนะแต่ตอนนี้เพื่อนเล็งเทวนาถ โอ้ย เออเทวนาถหนีรอดเหรอ อ่ะ ยังไงเอาได้ดีแลกกับมีนามานะครับ เล็งเทวนาถแต่ได้ดีแลกกับมีนาก็ถือว่าคุ้มนะครับ roam แรก roam แรก mage กับ support นะครับ การตายของเราไม่มีวันสูญเปล่าหรอกครับ ในเมื่อเราเป็น roam อยู่
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
ต่อไปนะครับเทวนัทตายนะครับยืนแบบนี้ ไม่มีทางรอดร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม นั่นไง อันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับถ้ามีหน้ามาก็อ่าเก็บต่อได้เลย เอาเอาต่อได้เลยนะครับเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้อะ เฮ้ยแชทอะไรเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเก็บมีหน้าไปก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยพิมพ์กลับตอน late game นะผม ผมของขึ้นเร็วอะพิมพ์อย่างนี้ อ่าดีแลกมาอย่างนี้ตายนะครับ โอ้ flicker ไม่เป็นไรนะครับคุ้ม roam แรก flicker นะครับ คุ้มมากเป็นอะไรที่คุ้มจัด อันนี้ก็ดูเชิงไปก่อนนะครับแล้วก็ยังไง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมก็ มาอยู่แถวนี้ก่อนนะแล้วก็จะมาปิดนีน่า โอเคนีน่าตายนะแบบนี้ solo queue นะครับผม จังหวะนี้นะครับเทลนัสอยู่ตรงนั้นนะครับ เอ่อผมจะรอให้ลูอี้เมียตีนะผมจะเข้าไป จะไปเก็บเทลนัสนะ ถ้าถ้าเทลนัสไม่หนีเทลนัสตายนะครับ เอาวันนี้ผมต้องเข้าละอ้าวเทนัสหนีไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะผมตีไปเลย มีหน้าไม่ต้องกลัวนะผม ผมไม่กลัวนะครับ เดี๋ยวก็เบิร์ดยีมีหน้าตาย นั่นไง ได้หมดเลย ไม่ต้องกลัวนะครับ ในการเข้าไฟ โอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนผมเพื่อนผม โอ้โห ตายไม่เหลืออนาถนะครับ เพราะมันเสีย flicker มาฆ่าเลยนะ เทลนัสยิง เทลนัสคนนี้ปากดีมากเลยนะ แต่ฝีมือตัวเองเล่นไม่ค่อยเป็นนะ เล่นไม่ค่อยเก่งโอ้ย flicker เสีย flicker ฟรีนะครับแบบนี้เขาเรียกว่า flicker โยก ไม่รู้ flick ทำไม ผมก็อยาก act นะครับ จังหวะนี้ผมก็เลยเดินอ้อมมา warp ตรงจุดที่อันตรายที่สุดนะครับ
I have grown for her.
แต่ว่า My Mate Nate บอกว่าจุดที่อันตรายที่สุดก็คือไอ้ที่ที่อันอันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ
I cannot give you this jade pendant.
ผมก็เลยเชื่อ My Mate Nate นะ
It was a gift
ก็ปลอดภัยจริงด้วย
very important to me.
จังหวะนี้เทวนาตายนะครับ ก็คือไม่ต้องกลัวนะ ผม ลูอี้ก็เป็นการเปิดไฟให้เพื่อนในป้อมเลยนะ ไม่ต้องกลัวนะ เป็นอะไรที่คุ้มมาก อันนี้มีหน้าเอาไม่ตายนะ ผมมีโอกาสตายนะครับ โอเคกดโล่ทัน น่าสมเพชจริงๆเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อันนี้ก็กลับบ้านก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่
I uh,
จังหวะนี้ผมจะเก็บเทวนัสอีกรอบนึงนะครับ ผมหมั่นไส้อะจากการที่มันพิมพ์อย่างนั้น ก็ไม่ได้เก่งนี่หว่าโอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ซันนี่ตายแทนนะครับ โดนยีน่า solo queue นะครับผม จังหวะนี้ผมต้องตี dark ก่อนนะ อืม ตีตีตีไปก่อน ตีไปก่อน โอ้โห แตกจนได้ โอเค เทวนัสตายนะครับแบบนี้ ยืนคนเดียว หลุดเดี่ยวโรนัลโดนะครับผม ตาย อนาถาจัด คืออนาถาจริงๆ จังหวะนี้นะ ผมจะไม่กลับบ้านนะครับ เพราะผมประมาทมันเกินไป แล้วผมก็จะตีสู้นะครับ จังหวะนี้เป็นช็อตที่ผมพลาดนะครับ เพราะว่าเพื่อนกลับบ้านหมดแล้ว แต่ผมเข้า fight กับซาเนตเพราะเห็นซาเนตเปิดไฟนะครับ แล้วเพนก็ยืนมองนะครับผม รอให้ตายก่อนแล้วค่อยเข้านะครับเพนอะ จังหวะนี้นะครับ ผมจะรู้สึก ก็ปกตินะ เพราะว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่ได้ แต่เมื่อผมเห็นแชทนี้ ผมก็รู้สึก อยากจะเปิดปานความโกรธมาเลย มันบอกว่าอะไร คิดว่าจะชนะเหรอ โอ้โห ปากโคตรดีอ่ะ คือแบบ พิมพ์โคตรนั้นเลยอ่ะ
Shanizu Bavauhor!
คือผมต้อง ผมต้องชนะแล้วแหละ ถ้าถ้าผมแพ้ในหัวอับอายเนี่ย มันมันมันปากดีกันทั้งทีมเลย ผมไม่ไหวอ่ะ เจอคนปากดีอย่างนี้ เห็นก็รู้แล้วว่าใครเหนือกว่า ทางด้านการต่อสู้ในเกม อาร์ วี คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมครับว่าผมชนะมันทุกแทบจะทุกไฟท์เลย ยกเว้นไฟท์ที่เอ่อประชากรของทีมผมอ่ะ เอ่อมีประมาณ หนึ่งถึงสอง คนอ่ะ มีโอกาสเอ่อมีครั้งหนึ่งที่แพ้ไฟท์เอ้ยมีหลายหลายครั้งที่แพ้ไฟท์อยู่ แต่ว่า ถ้ามุครบห้าคนอ่ะ จะมีโอกาสชนะไฟท์สูงมากเลยนะครับ ทีมผมอ่ะ ครั้งนี้ก็ชนะไฟท์เหมือนกันนะครับ ผมมีโอกาสชนะไฟท์มันสูงกว่า มันชนะไฟท์ผมนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะ ตีป้อมไปก่อนเลย จะได้เก็บเสือพิษต่อ มันไงตายไป คือจะบอกอะไรนะครับ คือฝีมือพวกคุณไม่เก่งมาก แต่ก็อย่าปากดีเลย คนที่ปากดีมันไม่ได้แปลว่าตัวเองเก่งนะผม ผมก็เลยหมั่นไส้นะครับ กดวาร์ปไปหนึ่งทีนะครับ หลบมาทีนึง กดวาร์ปอีก เพราะว่าผมมั่นใจว่าผมต้องรอด รอดอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดิ มาดิ แอคอะไรวะ แอคอะไรวะ มาดิ
I hope she can see the lotus I...
วาร์ปวาร์ปอีก
I cannot give you this
โอ้โห โอ้โห flicker เกี่ยว แล้วผมจะตายเหรอ ผมรอดอยู่แล้ว
from someone very important to me.
ผมเป็นอดีตอะไรเม็ดม่วงนะครับ
I hope she can see the lotus I have grown for her.
ไม่ต้องกลัวนะ โอ้โคตรไก่อะเอาตรง ผมอยากพิมพ์คืนนะครับ แต่ผมเก็บทรงไว้ก่อน เดี๋ยวรอรอ รอให้จบเกมก่อน เดี๋ยวผมพิมพ์คืน โมโหมากจังหวะนี้ผมไม่ไหวแล้ว จะให้ ลูอี้เปิดไฟนะครับ แต่ลูอี้ไม่ยอมเปิดสักทีนะครับ
It's not right to steal from others.
ผมหมั่นไส้มากตอนนี้ รู้สึก อยากเปิดปานปานความโกรธมากเลย จังหวะนี้นะครับ ยีน่ายังไง ตายนะครับแบบนี้ ผมได้หมดนะแบบนี้ โอเค ชนะไฟอีกรอบนึงนะครับ จีแลกก็ตายต่อนะอย่างนี้ โอ้ย easy ไป ปากดีทำไมวะ โดยที่ฝีมือโคตรไก่ นี่นะครับผมไม่ไหวละ พิมพ์เลย ไม่ได้เก่ง ผมมั่นใจว่าผมชนะ ผมพิมพ์เลยแล้วกัน เฮ้ย อะไรแบบวะ ไม่ได้เก่งนะครับ ง่ายนะครับผม แล้วผมก็จะพิมพ์อะไรที่เจ็บจริงๆนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะพิมพ์ดักมาก่อนว่าเหมือนแม่เธอ ผมก็เลยพิมพ์ไปก่อนว่าเหมือนแม่เธอเลย
Bravery?
นะครับผม
It was just a favor.
ต่อไปนะครับ ผมจะไปอยู่เลนบนนะครับ เพื่อ เอ่อ เพื่อการล้อมหมากนะครับ ล้อมหมากเหมือนหมาก เหมือนหมากล้อมนะครับ แล้วก็ การลุกคาดแบบหมากรุกนะครับ ที่เหลือก็แค่ลุกคาดนะครับ เกมนี้ ไม่มีอะไรยากหรอก ที่เหลือก็แค่ลุกคาดนะ โอเคผมเกาะผิดตัวนะครับเผลอเกาะยีน่านะครับผมมีโอกาสตายสูงมาก แต่ไม่เป็นไร ถือว่าคุ้มนะ การตายครั้งนี้ถือว่าคุ้มนะครับหนึ่งแลกสามแล้วก็ อาจจะมีผลดีอีกอย่างหนึ่งก็คือผมได้พิมพ์อย่างสบายใจนะครับผม นี่นะครับผม ผมจะพิมพ์คืนนะครับคนพูดถึงทหารผมก็เลยพิมพ์ด่ามันด้วยทหารนี่แหละครับ แต่ผมก็หาคำ แสดงมาใส่แทนนะครับ หาคำย่อนะครับผมผมพูดผิด ไม่ได้เก่งนะครับผม จังหวะนี้นะครับ เหมือนเพื่อนผมจะพลาดนะครับ
Everything in the
พลาดเข้าไปตายนะครับเพราะประมาทมันเกินไป
โจมตีป้อมศัตรูเลย
มันชนะทีมผมแค่ไม่กี่ครั้งเอง แล้วพอมันชนะใช่ไหมครับ มันก็จะพิมพ์มาอีก แต่คุณผู้ชมดูนะครับ มันชนะกี่ทีมก็จะพิมพ์ทุกนั้นแหละ
It's not right to steal from others.
นั่นไง เห็นไหมสองศพ คือมันแอคอะไรวะ แล้วแล้วใครถามวะ ว่าว่าสองศพเนี่ยใครใครถาม แอคอะไรวะ นอกจอได้เฮ้ย คือ แบบ
I hope to find a trace of her,
ฝีมือก็รู้ๆกันอยู่ว่าใครเหนือกว่า
even the faintest one.
ให้คุณผู้ชมเป็นคนตัดสินเลยว่าฝีมือทีมใครเหนือกว่า มันแอคอะไรก็ไม่รู้ ฝีมือก็ไม่ได้เก่งมากอันนี้ผมเริ่มไม่ไหวละ ผมเริ่มต้องต้องชนะละถ้าผมแพ้นี่ผมอับอายแน่
World is
ผมไม่ไหวแล้วจังหวะนี้ผมต้องไป ลัด Dark Slayer จังหวะนี้ผมเห็นเทวนัทมาดิมาดิมึงอะมาดิแอคอะไรวะมาดิ flicker เหรอ flicker ฟรีอะมึงอะ ผมตายนะครับเคนตายนะครับ แต่ไม่เป็นไรจังหวะนี้ซานิดยังไง เก็บ เก็บใครไม่ได้วะ เก็บเทวนาถไม่ได้นะครับสับมีน่าจะได้เทวนาถนะครับผมก็งงอยู่เป็นเป็นเพราะอะไรวะ จังหวะนี้ครับเพื่อนเอา Dark นะครับผม เพื่อนผมเอา Dark แน่ได้ God Slayer มานะครับผม จังหวะนี้ผมเริ่มไม่ไหวแล้ว จะต้องเปิดปานละเปิดปาน ว้า รอก่อนรอก่อนยังไม่ทันเกิดเลย ย่า เกิดแล้วซูเปอร์ไซยาขั้นสามจังหวะนี้กูจะต้องสแลช
Bravery?
ข้ามมา
It was just a favor.
ครั้งนี้ผมจะตีป้อมนะครับตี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 มาเด้มาเด้ฟันลบยีน่าฟันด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 ันมาดิแอคอะไรวะแอคอะไรวะเอ็กคิวแม่ง เก็บหมดเลยตายหมดเลย ก็ง่ายมากเลยครับเกมนี้ไม่ได้ยาก
โจมตีบ้านศัตรูเลย
โคตรแอคแอคชิบหาย มันแอคอะไรวะไอ้ผู้บ่าวเนี่ยแอคอะไร
ป้อมศัตรูแตก
ตอนนี้ไม่ต้องกลัวนะครับผมมีเคียวนะ แล้วค่อยหลบทีหลังก็ได้ หลบแบบนี้ ก็จะรอดนะครับผม
Cannot give you this jade pendant.
แล้วผมก็ warp ต่อ นะ แล้วก็เป็นอีกครั้งที่พวกเรา ชนะนะครับผม แล้วผมก็บอกไว้ก่อนนะครับ ว่าคุณอย่าปากดีเลยนะครับ โดยที่เกมยังไม่ทันจบนะครับ ถ้าคุณปากดีชีวิตคุณก็จะกลายเป็นฝ่ายตรงข้ามแบบที่ คุณเห็น นะครับผม แล้วผมก็ โดนแย่ง เอ็ม วี พี โดยใครสักคน โอเค ชัดเจน